อันนี้เห็นอะไรในภาพไหม
เห็นคนแอบใต้เตียงเนี่ยมันมีความที่แบบ
เห็นข้างใต้
art สวยแต่คือเราดูแล้วมันไม่ปลอดภัยสักภาพเลย
<laughs>
ใช่ใช่มันมีความไม่ปลอดภัยเนี่ยดูแมวดิ เนี่ยมันคือความเป็นอาจารย์อะ
สติ๊กเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง 30 บาทเท่านั้นสำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Sticker Store อันนี้อีกเล่มหนึ่ง
ครับ
ชื่อเรื่องว่าเซนเซอร์
อืม
สารภาพตามตรงเลยนะ
ว่า
ยังไม่ได้อ่านเล่มนี้225 บาท คืออะไร แต่ก็ ผมว่าก็หลอนๆอยู่ดีแหละดูดิ
ทุกเรื่องไม่ได้มี happy ending อยู่แล้วสำหรับสไตล์อาจารย์นะ
ใช่
อ๋อ
เอาเรื่องยาวเป็นเรื่องยาว
เป็นเรื่องยาวใช่ไหม
นี่อะไรวะเนี่ย
อ่ะ
เซนเซอร์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะผลงาน
ที่น่าสนใจอันนี้ยังไม่ได้อ่าน นี่อันนี้ชื่อเรื่องว่าห้องเรียนหลอมละลาย สำนักพิมพ์เดิมรักพิมพ์ในเนี้ยจะมีห้องเรียนหลอมละลายตอนหนึ่ง
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของเหลวๆ
อ่า
แล้วก็มีไอเด็กผีตัวนี้ด้วยอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องเรียนที่เพื่อนๆอยู่ๆเพื่อนมันกลายเป็นเจลๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีเด็กผีมาแทรกระหว่างกลางไอเด็กผีคล้ายๆไอตัวนั้นน่ะก็เล่นของเหมือนกันแต่ไม่ได้เล่นของแบบว่าตะปงตะปูแบบนั้น
อ๋อ อ่าเนื้อเรื่องส่วนใหญ่จะอยู่ในภายในโรงเรียน
ใช่แล้วก็เนี่ยเวลามันตายมันจะตายเป็นเจลๆแบบเนี้ย
อ๋อ
อะไรประมาณนั้น
เหมือนพวกหุ่นขี้ผึ้งนะโดนแว็กแล้วละลายอะไรอย่างนี้
เนี่ยดูดิดูตอนจบดิ
เออ
ละลาย มันจะเป็นเส้นเรื่องที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับในโรงเรียน 100% นะเกี่ยวกับเพื่อนในโรงเรียนเพื่อนในห้องเล่มเนี้ยอ่านแล้วจะแบบรู้สึกไม่อยากกินรัดหน้า
ทำไมพี่มันเหลวๆเยะๆ
มันหลอมละลายอ่ะ
อ๋อ
อันนี้แนะนำอันนี้ไม่แพงนะอันนี้70 บาท
ไม่แพง
อ่ะ อันนี้คือ box set ครับ
อืม
เมื่อกี้เราจบของสำนักพิมพ์รักพิมพ์ไปแล้วใช่ไหม
ใช่
สำนักพิมพ์รักพิมพ์เนี่ยเขาเป็นสำนักพิมพ์ล่าสุดที่ซื้อลิขสิทธิ์อาจารย์มา
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะของรักพิมพ์อ่ะเป็นของเน็ตมาก่อนเขาออก box set มาเป็น box set ที่สวยมากเลยนะ
สวยสวยสวยออกแบบสวยอยู่
สวยมากสวยมากผมอยากให้ดูตูดกล่อง
มันแข็งๆด้วยนะ
นี่
ขาวเออ ใช้สีโทนสีขาวแดงอยู่เลย
กล่องกระดาษ
ครับ
แต่ขอบเป็นเหล็ก
อ่า
แล้วก็มีหมุดอย่างนี้ เปิดมาเป็นอย่างนี้ พาม
โอ้โห
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ที่รองแก้ว
เป็นสะสมที่รองแก้วพี่
คิดดูพี่กินน้ำเปล่าเสร็จแล้วพี่วางให้พวกนี้ได้ลองแก้วอยู่อร่อยเลยนะพี่
อ่ะให้
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้มันเป็นเซตของมัน
ไม่เอาทำไมอ่ะ
เอออ่ะดูต่อ
ข้างหลังมันอะไร
นี่
โอ้โห
จุนจิอิโต้
มีตู้
เล่มหนานี่คืออะไรครับ
ก้นหอยมรณะดูความหนา
โอ้โห
แต่ก่อนน่ะมันเป็นเล่มเล็ก
ครับ
แล้วเน็ตรวมเป็นเล่มใหญ่ดูซีนหลอนๆสักซีนนี่อันนี้หน้าคู่
ใหญ่อะ
อ๋อนี่เห็นใน art
epic เลย epic เลย
ไอเมืองใต้ดินก้นหอย
ใช่นั่นแหละ
โอ้มันยาวขนาดนี้เลยเหรอ
มันยาวมันยาวเรื่องนี้มีเป็นภาพยนตร์ด้วยนะ
เหรอ
ก็คือใน box set เนี่ยมันจะรวมซีรีส์ดังๆของอาจารย์ไว้ใช่ไหม
ใช่
ก็คือแบบซีรีส์ที่แบบได้รับเรตติ้งสูง
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ต่อมาคือเรื่องเรมิน่า
เรมิน่าดาวมรณะ นี่ดู
อ๋อไอ้ดาวที่มันจะพุ่งชนใช่ไหม
โอ้โห
ใช่
เดี๋ยวก่อน
ดาวที่มันจะพุ่งชน
ไม่น่าโกรธเลยมีน่ามันคงไปโกรธดาวชน
เออมึงควรโกรธดาวมากกว่า
ไปโกรธน้องเลมิน่าทำไม
ดู
นี่ลิ้นเหรอ
อยู่ๆก็มีเหมือนไม่รู้อะไรอ่ะ
โคตรฝันร้ายเลยอะ
เหมือนลิ้นเหมือนอะไรลงมาจากฟ้า แล้วดูดิแล้วก็มีลูกตาโผล่มา
โรคกลัวท้องฟ้านะครับ ผมบอกว่าเรื่องนี้เล่นโคตรใหญ่เลยเล่นใหญ่อย่างแท้จริง
เนาะไม่
ผม
เล่าไปหาดูเองไปหาดูเอง
ไม่เล่านะคร่าวๆ อ่ะโอเคเล่มต่อมา
ต่อมานะครับอันนี้หนึ่งในใจโจเลย
ภาพที่มันมีกลิ่น
ปลามรณะ ทำลายระบบประสาทในการรับกลิ่นเรียบร้อย
<laughs> คืออ่านเล่มนี้เสร็จจะกินปลาเผาไหมพี่
ไม่อยาก
อร่อยเลยนะปลาเผาย่างเกลือเนี่ย
และในเรื่องมันมีตดด้วยนะ
โอ้
ทั้งตดทั้งเลอทั้งกลิ่นปลาเน่า
โอ้
เออ
คือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องจักรสมัยสงครามโลกแล้วทีเนี้ยเครื่องจักรอ่ะมันถูกจมลงไปในทะเลแล้วกลายเป็นว่าเครื่องจักรมัน
เออ
automatic
ทำงานต่อ
ทำงานต่อมันก็เลยเข้าไปสิงปลากลายเป็นว่าเครื่องจักรที่โดนผีสิงก็เลยไปแบบยึดร่างปลาแล้วก็บุกขึ้นมาบนบกเพื่อล่าคนพอปลามันเน่าตายใช่ป่ะ
อ่ะหือ อ่า
ไอ้เครื่องจักรอ่ะมันก็หยุดทำงานเว้ย
อ่า
เพราะว่าอันนี้เป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ก็มาเอ๊ะให้ตายสิมันเกิดอะไรขึ้นนะด็อกเตอร์ก็เลยเอามือไปจับไอ้ตรงเครื่องจักรที่มันอ้าๆอยู่เนี่ย
อืม
ปรากฏว่าแม่งล็อกแขนด็อกเตอร์เว้ยแล้วท่อเนี่ยมันก็จุกแล้วก็กลายเป็นว่าด็อกเตอร์โดนสิง
ก็คือ
เครื่องจักรเนี่ยมันอาศัยแก๊สเน่าจากร่างกายในการขับเคลื่อน
อ่า อ่า
แล้วด็อกเตอร์ก็กลายเป็นปีศาจ
อ่าทะเลเน่าๆอือ
ล่าสุดปลาวาฬโดนนะครับ มีปลาวาฬมีปลาฉลามแล้วก็นี่อันเนี้ยแฟนเขาเหมือนโดนเครื่องจักรอ่ะมันทำร้ายแล้วติดเชื้อแล้วกลายเป็นว่าเขาจะเลอตลอดเวลาเว้ย
อ่าอ่า อือ
เนี่ยนี่คือเสียงเลอแบบ แล้วก็ผูกคอตายแล้วก็พอตายก็ยังเลอแบบ
โอ้
มาแบบ
เรียกว่า
พอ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 
เป็น อร่อย
อันนี้แค่เล่มหนึ่งนะ
อันนี้สำหรับคนที่กำลังกินข้าวอยู่นะครับไม่แนะนำนะครับตอนนี้
ดูเล่มสอง
ดูเล่มสอง
เล่มสองไปใหญ่ไปโต
อ่าคร่าว
เล่มสองนี่กลายเป็นสงครามแล้วแล้วปลาเนี่ยคือนอกจากมันเน่าตายเนี่ยบางตัวแก๊สมันเยอะจัด
ๆระเบิดเหรอ
ระเบิด
เออเข้าใจเข้าใจเหมือนศพปลาวาฬระเบิดอ่ะ
เอ้ย
เออนั่นแหละ
ออกมา
กลิ่นจะอ้วกแตกอ่ะ
แล้วก็ยังมีคนที่โดนพวกปลาพวกเนี้ยมันมีเชื้อโรคใช่ไหมพอติดเชื้อปุ๊บอ่ะคนมันก็จะเป็นเหมือนซอมบี้อ่ะศพๆหน่อยอ่ะ
อืม
แล้วก็เนี่ยเดินตดเดินเลอมันกลายเป็นว่ามันไปเจอกับไอ้เครื่องปลาที่ปลาตายใช่ป่ะคนแม่งก็ล้มทับเว้ยเครื่องนี้
อ่า
อ๋อ
ก็ยึดร่างก็กลายเป็นคนที่มีสายจุกเข้าไปในตูดแล้วก็ขับเคลื่อนได้ด้วยการเลอกระตด
อ่าอ่า
อันนี้ผมให้อันดับหนึ่งเลยไปหาฟัง
The best ของในใจคุณเลย
เหม็น
อ่ะเรื่องสุดท้ายของกล่องนี้
Black Paradox เว็บไซต์มรณะ
โอ้ โหภาพนี่คือดูสดใสเลย
สดใสไหม
สดใสสดใส
เออ
แต่ก็ยังดูไม่น่าไม่ปลอดภัยอยู่ดี
ใช่เรื่องนี้ไม่เคยอ่านเลย
ไม่เคยอ่าน
กูเพิ่งซื้อมา
อ๋อ
อ่า
เอออันเนี้ยไม่เคยอ่านว่ามันเกี่ยวกับอะไรแต่
อุ้ยพี่
อ่า
ไถดูคร่าวๆแล้ว
ก็เละ
ก็เละเทะเหมือนเดิม
แต่ไม่ควรอ่านก่อนนอนหรือก่อนกินข้าวหลังกินข้าวอย่างยิ่ง
อ๋อมันจะมีเรื่องเก่าของแกด้วยว่ะแสดงว่า
แปลว่า
Black Paradox อ่ะมีตอนใหม่อยู่ประมาณครึ่งเล่มที่เหลือเป็นตอนเก่าอ่ะประมาณนี้นะครับ
อืม
box
ประมาณนี้
set นี้ผมจำราคาไม่ได้อ่ะ
ถ้ายังจะซื้อตอนนี้ทันไหม
ทันอันเนี้ยต้องสั่งใน Shopee แล้วเพราะว่าทาง
อ๋อ
อืม
สำนักพิมพ์ผมว่าก็หมดแล้วล่ะเพราะอันนี้ออกมานานแล้ว
อืม
อันนี้จากสำนักพิมพ์ลักพิมพ์นะครับรวมสุดยอดผลงานสยองขวัญคัดเลือกโดยจุนจิอิโต้
เออ
ทุกคน
อ่า
กำลังโดนแขวนคอเลี้ยง
เออ
อันนี้ก็เป็นรวมเรื่องสั้นนั่นแหละคัดมาจากคลังสยองถ้าใครมีคลังสยองครบแล้วเล่มนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้นะแต่ถ้าคุณจะเอาปกกับบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆก็ควรจะซื้อไว้ตรงเนี้ยเขาจะมีบทวิเคราะห์
อ่า
ที่ในคลังสยองมันไม่มีเว้ยที่พี่เลือกซื้อมาว่าพี่อยากอ่านตรงนี้ว่าเขาคิดยังไงตอนที่เขาเขียนมีสเก็ตให้ดูด้วยถ้าในคลังสยองมันไม่มีนะ
เอาความ อะไร นี่แกก็สเก็ตไม่ได้น่ากลัวนะก็สเก็ตเหมือนธรรมดาทั่วไปนะแต่ลายเส้นจริงๆพอแกมาถมดำถมเส้นถมหมึกแล้วมันน่ากลัวกว่าเดิม
เออ
ขอบตาแกทุกๆตัวละครต้องดำหมดไม่มีตัวไหนสดใสเลย
เออ
เนี่ยอย่างอันเนี้ยเกี่ยวกับฝันยาวใช่ป่ะแกก็แบบนึกถึงเรื่องแบบความฝันอะไรอย่างเงี้ยว่าฝันยาวก็จริงแต่จริงๆมันใช้เวลาแค่แบบไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยเอามาตีเป็นเรื่องแล้วก็เรื่องที่พี่ชอบมากๆเลยนะ
อ่า
อีกเรื่องนึงคือกรีเซอไร น้ำมันคือในเรื่องเนี่ยที่บ้านเนี่ยเขาเป็นครอบครัวที่ทำร้านเนื้อย่างร้านเนื้อย่างอ่ะมันจะมีกลิ่นมีควัน
อ๋อร้านสกปรกน้ำมันเวลาย่างอะไรอย่างนี้
เรื่องเนี้ยรูปลักษณ์เนี่ยคือพี่สัมผัสได้เลยว่ามันเหนียว กลิ่นก็คือกลิ่นน้ำมันหืนๆน่ะหืนๆแล้วพ่อมีลูกชายกับลูกสาว
อ่า อ่าอ่า อ่า
ลูกชายเนี่ยชอบแกล้งน้องสาวแล้วก็ตอนกลางคืนแม่งชอบแอบมากินน้ำมันเว้ย
ก็คือ
อี
ลูกอ่ะก็ไม่ค่อยพอใจในชีวิตสักเท่าไหร่เพราะเขาคิดว่าบ้านเขาว่าสกปรก
อ่า อ่าฮะ
ดูดิยังมีคราบเขม่าวควันมีอะไรอย่างเงี้ยโตขึ้นพี่ชายเป็นสิว แล้วแม่งก็เดินบีบอย่างเงี้ยปิ๊ด แล้วก็โดนผู้หญิงล้อโดนเพื่อนแกล้งก็เป็นไอ้สิวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วน้องสาวไม่เห็นใช่ป่ะ
อ่า
ไอ้พี่ชายก็ไม่พอใจเว้ย
อ่า
ก็เลยมาซ้อมน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพ่อมาห้ามก็ต่อยพ่ออีก
อ่า อ่า
เป็นเด็กที่เลวคนนึงเลยแหละแล้วก็ตอนกลางคืนก็แบบคลั่งกินน้ำมันเหมือนเดิม
อ๋อ
จนสุดท้ายอ่ะสิวแม่งแบบแตกกระจุยกระจายเลยอ่ะแล้วมันก็บอกว่าแกแบบขำฉันใช่ไหมที่ฉันสิวเยอะขนาดเนี้ยมันก็เลยเอาสิวว่าบีบใส่หน้า
อ่า บีบใส่แม่งเลย อ
แล้วบอีกได้ถ้าอย่างนั้นนะฉันจะให้แกเป็นเหมือนฉันเว้ยมันก็ค่อมน้องสาวแล้วก็เอามือบีบหน้าทั้งหมด
อ่า เออ
แล้วก็กลายเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย
เอ้ย
พี่อ่านตอนแรกพี่แบบไอ้ตีนอีกเลย
เอาสาข้าง
พอก่อนพอก่อนแล้วให้เขาไปนั่นเอง
นั่นแหละไปดูเองนะ
ระเบิดภูเขาไฟโอ้โห
โอ้ไปใหญ่ไปโต
จบไงไม่บอกไปหาซื้อเองนะ
เออเออเออ
อันนี้ดีอันนี้ดี ไป อุ้ยขนลุก อันนี้จะโหดร้ายกว่าเมื่อกี้นะ
อันนี้เต็มข้อเลยใช่ไหม
รวมสุดยอดผลงานสยองขวัญคัดเลือกโดยอิโต้จุนจิเหมือนเดิมแต่อะไรครับ
แต่อะไร
ภาคชื่อภาคว่าวิปริต
วิปริต
สำนักพิมพ์รักพิมพ์เหมือนเดิมอันนี้เปิดมาเจอคนคอยาวครับ
โอ
เขาฆ่าเพื่อนเขาแล้วไปฝังแล้วปรากฏว่าคอแม่งยาวเว้ย
้
แม่งก็หาไปหามา จนแบบ เห็นอะไรก็คอยาวหมดเป็นภาพหลอน
อ่า
อันนี้ไม่ให้ดูหมดนะ
อ่า
บางทีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนไง
โรคกลัวคอยาวอะไรอย่างนี้ นี่เขากลัวบอตโตซอรัสไหม
<laughs>
เอาบางเรื่องนะเอาบางเรื่องนะ หญิงกระซิบ
อ๋อที่มาจากโมเดล
ใช่ อันเนี้ยอยู่ในเล่มรวมอีกเล่มหนึ่งด้วยแล้วก็อยู่ในนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยมันจะเป็นคนนี้คอยกระซิบ เธอจะต้องทำอย่างนั้นเธอจะต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
อ๋อตัวที่พี่บอกกระซิบนะนะ
ที่อยู่ในโมเดลอ่ะ เนี่ยดู
อืม
สุดท้ายโทรมมากคือแบบโดนผัวซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยและอันนี้คือนางเอกที่เป็นโมเดลแล้วเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตอนที่เป็นเหมือนโมเดล
อ๋อนี่เหรอไอภาพนี้ กี้
นี่
อ่ะที่โดนกระซิบใช่ไหม
ขาดเลือดนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็สาวลิ้นทาก
อ๋อ
ที่เล่าให้ฟังแล้วก็ซีนสุดท้ายนี่คือซีนนี้ที่มันเป็นโมเดล
ภาพตึงตาตึงคือเรื่องนี้มันได้รับความนิยมสูงใช่ไหม
เออเหมือนเลยนะ
เหมือนไหม
อ๋อ
การชายตาการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
ได้ได้
โอ้ยเห็นแล้วจะอ้วกนี่
ไอ้นางแบบตัวนั้นใช่ไหม
อันนี้คือนางแบบ มันไม่มีเส้น speed เนาะ
เออ
นี่เอาปากกามาวาดได้เลยนะเนี่ยแต่กลัววาดเจ๊งว่ะ
เชงนี่แหละ
แม่งเซ็ตตั้ง 2,000 ลืมเล่าให้ฟัง
อะไรพี่
อันนี้มันมา VS กันด้วยนะ
อ๋อไม่มี crossover กันด้วยเหรอ
crossover ไอเนี่ยไอโซอิจิใช่ไหม
เออเออ
อ่า
มันหลอกผู้หญิงมาที่บ่อโคลน
อ่า
แล้วมันก็แอบถ่ายรูปเขาเพื่อเอาไปทำของ
อ่า
อืม
แล้วปรากฏว่าในบ่อโคลนน่ะอยู่ๆอ่ะ ไอ้นางแบบแม่งก็ โผล่ขึ้นมาเพราะนางแบบมันนอนแช่โคลนอยู่
เฮ้ย
อ่าอ่า
และไอโซอิจิแม่งกลัวเว้ยดูดิ
ไอเด็ก
เว้ยอะไรเงี้ย
สรุปพลังก็สู้นางแบบตัวนี้ไม่ได้
ไม่ได้โซอิจิกลัวโซอิจิมันสู้ได้กับเด็กเท่ากัน
อ๋อ ไอเด็กพวกนี้เมื่อโซจิตกหลุมรักมันมีความรักไปกับเขาด้วยเหรอ
เฮ้ยอยากอ่านเลยมันอ้าว <laughs> เห็นแล้วเนี่ย
มีไม่กี่หน้ามีไม่กี่หน้า
อ๋อ
อันนี้ต้องละไว้
ต้องอ่านอันนี้ต้องอ่าน
ต้องอ่าน
ให้เขาไปซื้อเออ
ไป
เรามา spoil ให้ซื้อ
ต่อมาอันเนี้ยไม่ใช่ original content ที่อาจารย์คิดขึ้นมาเองนะ
อืม
เล่มเนี้ย3เล่มจบแล้วพิมพ์โดยสำนักพิมพ์รักพิมพ์เป็นนิยายของปรมาจารย์ญี่ปุ่นคนหนึ่งแล้วอาจารย์อ่ะเอามาวาดคือ
อ๋อคือวาดภาพประกอบให้
ใช่เนื้อเรื่องอ่ะ ผีน้อยมากแต่ส่วนใหญ่จะเป็นภาพหลอนซะมากกว่าเนี่ย ผีทหารเนี่ยเป็นภาพหลอนซะมากกว่า
อืม
แล้วแกจะวาดภาพหลอนๆ เล่มเนี้ยผมหาซื้อได้แค่เล่มเดียว เล่มหนึ่งเล่มสองยังไม่เจอผมเลยยังไม่อ่าน อันนี้เล่มจบแต่เปิดคร่าวๆแล้วเนี่ยแค่วาดลูกตาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นบนน่า
อืม
ลืม
กลัวชิบหาย
เนอะคนล็อกแรกกับตาสายตาล็อกแรก
อันเนี้ยเห็นยิบยิบอย่างเงี้ยอันนี้คือสมุนไพรนี่คือของดีนะ
ของดี
บ้านที่เขาเป็นนักทำสมุนไพรแล้วดูดิการแบกสมุนไพรหลอนป่ะ
อ๋อ แล้ว
หลอน
นี่คนแบกสมุนไพรไม่มีผีไม่มีอะไรนะเว้ย
แค่ภาพวาดแบบสมุนไพรเฉย
คนแบกสมุนไพรเฉยๆอ่ะอันนี้เดี๋ยว รอผมได้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอ่านแล้วเดี๋ยวไว้มาเล่าในไลฟ์ก็ได้
ๆโอเค
ต่อมา นี่ อันนี้ก็ไม่มีผีชื่อเรื่องว่าบันทึกน้องเหมียวการวาดแมวเป็นแมวของแกกับภรรยาแก
อ่า
แล้ว signature เลยนะแกจะวาดภรรยาแกเป็นเปิดตาขาว
อ๋อ อ่า
ในบทสัมภาษณ์เขาบอกภรรยาแกสวยมากเลยนะแต่ไม่เคยเจอรูปเลย
อ่า
จากใครๆหลายๆคนนะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ของสยามอินเตอร์นะ
อ่าเอาจริงก็ดูรู้สึกไม่ปลอดภัยเหมือนที่ผมบอกวาดแมวไงรู้สึกไม่ปลอดภัยจริงๆนี่คือ soft แล้วนะนี่ soft เลยนะไม่เกี่ยวกับผีเลย
นี่อันนี้คือแกเป็นคนกลัวแมว
อ๋อ
แกเลยจะกังวลนี่คือหน้าแกตอนกังวล
นี่ไม่ใช่การ์ตูนผีนะ
ไม่ใช่การ์ตูนผี ไม่มีผีเลยและที่สำคัญนะแมวแกลายข้างหลังแมวอ่ะเป็นกะโหลกเว้ยนี่ลายเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นนะแกบอกว่าแกตกใจมากที่แมววิ่งลงกระไดมาแล้วแกเห็นเป็นหน้าคนอยู่ตรงบันไดอ่ะ
อืม อ๋อ
<laughs>
นี่
อ๋อ
อันนี้แมวของแก
อ๋อลายใช่ไหม
เห็นนะเห็นนะ
เออเหมือนเลยใช่ไหม
เออ
เห็นนะ นี่ยงกับหมู
อ๋อ
มีจริงมีในชีวิตจริง
มีจริงมีจริง ประมาณนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของอาจารย์
spin-off นี่พยายาม spin-off นะ
ใช่ สุดท้ายแล้ว
ครับ
สิ่งที่คุณต้องมี
อันนี้คือชีวประวัติเลยป่ะ
ใช่ใครที่ตัดสินใจอยู่ว่าจะชอบจุนจิหรือไม่ชอบหรือจะซื้อไม่ซื้อคุณซื้อเล่มนี้เป็นเล่มแรกเลย แล้วอ่านซะ
อ๋อเล่มนี้มันพิเศษยังไงพี่โจ
สู่ก้นบึ้งแห่งความสยองเจาะลึกอิโต้จุนจิครับผม
อ๋อ
รวมประวัติชื่อทั้งหมดบทความบทสัมภาษณ์สเก็ตวิธีการทำงานของอาจารย์สำนักพิมพ์ลักพิมพ์เหมือนเดิม กล่องแข็งๆเลยพิมพ์เป็น UV มาด้วย
น่ากลัวนะตอนที่มัน
มองมุมไหนก็หลอน เล่มละเท่าไหร่วะ400กว่าบาทมั้ง450 บาท
โหและที่เรารีวิวมาทั้งหมดนี่ก็เยอะอยู่นะพี่โดนมาเยอะอยู่นะเนี่ย
ก็ใช้ได้อยู่
ก็ใช้ได้อยู่
ความกลัวเป็นหมื่นนะครับ ความกลัวใครบอกความกลัวไม่มีราคามีราคานะครับความกลัวอันนี้มันเกี่ยวกับรวม art แล้วก็รวมบทสัมภาษณ์ของแกป่ะ
ใช่ที่เด็ดเลยผมอยากรู้ว่าแกเป็นคนยังไงเป็นคนปกติเว้ยแต่คิดไม่ปกติ
ครับ ไอเรื่องคิดไอเดียผมว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับนักเขียนแล้วมันต้องมีจินตนาการพี่
แล้วนี่ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์จากนักข่าวบ้าง นักหนังสือพิมพ์บ้าง
ที่แต่ละคนมีความรู้สึกยังไง
เนี่ยอย่างคนเนี้ยเป็นคนสัมภาษณ์ใช่ไหมเขาก็คิดว่าเฮ้ยอาจารย์จุนจิโตะแม่งต้องเป็นอย่างเงี้ยหลอนๆ
เออ แบบมูเตลูมูเตลูหน่อยอะ
มีกระดูกมีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเจอตัวจริงก็เนี่ยสะพายกระเป๋าเดินมากับลูกทำตัวเรียบร้อย
อืม ครับผมวาดรูป
อะไรประมาณนี้
อ๋อแกมีรูปผู้หญิงปะ
ตัวหนังสือจะเยอะมากนะนี่อันนี้โต๊ะทำงานอาจารย์
ก็ปกติไม่ได้มีโมเดลอะไรน่ากลัวเลยนี่คือ
ปกติ ธรรมดา
work ปกติปกติเลย
ผมว่าห้องผมยังหลอนกว่าห้องอาจารย์อีก
ห้องผมนี่ดุอ๋อใช่
อันนี้คือ reference ที่อาจารย์มีหนังที่ดูเพลงที่ฟัง
อ๋อ ฟังบิทเทิลด้วย แกเล่นเกมด้วยไหมไม่เล่นใช่ไหมไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นอ๋อนี่คือ inspire แก
inspire นี่ไอตัวนั้นฝันยาว
อ๋อให้เป็นโมเดลใช่ไหม
ใช่อันนี้
เอาแกปั้นด้วยเหรอ
ไม่อันนี้อยู่ใน exhibition อันนี้คือหุ่นที่แกทำขึ้นมาเองเอาไว้ดัดเพื่อเวลาวาดรูปตอนนี้อาจารย์หันมาวาดคอมนะ
อืม ครับ
แล้วก็แกจะมีคีย์ลัดอยู่ แกเวลาแกวาดคอมอ่ะมือขวาวาดมือซ้ายกดคีย์ลัด
อ่าเข้าใจ
แล้วคีย์ลัดอ่ะมันจะเป็นปุ่มที่ไม่มีสัญลักษณ์ใช่ไหมแกก็เลยปั้น epoxy putty เว้ย
อ่า
หนึ่งอันหนึ่งแบบและใช้มือคลำเอาเป็นคีย์ลัดในการกดให้รวดเร็ว
อ่า
เมาส์ปากกาแกก็เอา epoxy putty พอกเพิ่มเพื่อให้มันมีน้ำหนักมากขึ้น
จับสบายใช่ใช่ใช่เข้าใจอยู่
เพราะงั้นมันเบาไป
คือถ้าเกิดคนที่ทำงานหลักพันชั่วโมงหมื่นชั่วโมงไปอ่ะเขาจะรู้ว่าสิ่งไหนที่มันดีกับเขาที่สุดอ่ะคือโมเครื่องมืออ่ะ
ใช่มูให้มันหนักขึ้น
เรื่องนี้เรื่องนี้ใช่
และอันเนี้ยเขากลับบ้านเกิด กลับไปถ่ายรูปบ้านเกิดมาแล้วก็กลายเป็นเรื่องผีอีกเรื่อง
อ๋อ
<laughs> มันมีนี่นะอาจารย์แม่งมีอุโมงค์ร้างเว้ยดูดิ
เฮ้ย
นี่ก็มาเขียนเป็นอุโมงค์ร้างเรื่องนี้
เฮ้ยแล้วถ้าเราไปอ่ะพี่มันมีแบบพวกเป็นแบบคาเฟ่หรืออะไรที่แบบจุนจีโต้ทั้งเมืองเลยไหม
ไม่มี
ถ้าทำนี่ขายได้นะเนี่ย
อันนี้คือนิทรรศการ ที่ฮ่องกง
โอ้ยอยาก
แล้วก็ปักกิ่ง
ครั้งหน้าถ้ามีไปไหมบินไปฮ่องกงกัน
ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วประมาณนี้ครับ
อืม
จบไปแล้ว อ่ะบ้องจากที่ดูงานจานมาเมื่อกี้ที่รีวิวให้ดูทั้งหมดรู้สึกไงครับ
ครับ ผมเห็นแล้วผมบอกเลยผม inspire เลยเดี๋ยวผมจะสร้างจุนจิบ้องหนึ่งผลงานให้พี่โจดู
เอ๊ะมีชื่อผลงานก่อนไหม
มี
ชื่อผลงานว่า
แอร์บัตมรณะ เนี่ย
นี่จานอะไรรู้ป่ะ
อาจารย์อะไร
จานจุนจิอีบอง
อีกเดียว จุนจีบ้อง
นี่อุนจิ
อุนจีบ้อง
อุนจิบ้อง
เสร็จแล้วผลงานนี้
ครับ
ผมตั้งชื่อผลงานที่บอกว่าแอร์บัตมรณะผมจะเล่า story ก่อน
เล่าสิเล่าสิ
เป็นบีช่างทำของเล่นคนหนึ่ง
คุ้นๆเลยนะเนี่ย
คุ้นๆเลยตอนแรกอ่ะเขาก็ทำของเล่นอยู่อ่ะแล้วเขาไปเจอ airbrush ชิ้นหนึ่งเข้าครอบงำ
ครับ
คนนี้น่าไม่คุ้นเท่าไหร่ฮะ
ครับ
พอ airbrush ชิ้นเนี้ยพอเขาใช้แล้วเขาเกิดว่าพอพ่นแล้วมันติดใจในสีที่มันนวลออกมาให้โดนของเล่น
อ่า
ของเล่นก็มีความละเอียดลับเขาก็ไม่ได้ใช้ตัวอื่น
ครับ
เขาก็ใช้ตัวนี้แต่วันหนึ่งเขารู้สึกว่าไม่ได้จับอันเนี้ยจะเป็นจะตาย
อ่า
ต้องจับตลอดเลยแล้วก็ถูกมันค่อยๆกลืนกินหลอมไปกับมือละ
อ่า ครับ
เขาจะเริ่มติดแล้วคือจากนั้นน่ะเขารู้ตัวทีเขาก็ไม่ได้ใช้ปั๊มลมแล้ว
อืม
ครับ
ใช้ของเหลวร่างกายพ่นงานออกมา
อื อ
แล้วเขาพอพ่นไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเองก็เริ่มแบบว่าหลอมรวมหลอมรวมอ่ะจนกระทั่งตัวเองไม่รู้แล้วว่าตัวเองอ่ะโดน airbrush ยึดร่าง
ครับ
ก็กลายเป็น airbrush มรณะขึ้นมา
<laughs>
คือ airbrush กลายเป็นคนไปแล้ว
เออ
หยองว่าหยองว่า
และนี่ก็คือมือพี่เหรอ
ไม่ใช่นี่คือตัวพี่อยู่บน airbrush ไปแล้วตัวพี่
อ้าวแล้วกูเดินยังไงอ่ะ
ก็ตัวพี่อยู่ปกติแต่หัวพี่ไปอยู่ที่ airbrush แล้ว
อ๋อแล้วตรงมือนี่คือคอพี่เหรอ
ใช่พี่
อือ
น่ากลัวป่ะ
น่าเกลียด
<laughs> สายเนี่ยก็จะต่อตรงเข้าไปเพื่อเอาของในร่างกายมาเป็นสี
อือแล้วเอาลมมาจากไหน
พี่ก็รู้ว่าร่างกายเรามันมีแก๊ส
อืมอี
<laughs> มรณะป่ะ
ใช้แรงตดเหรอ
อยากใช้ว่าไอ้บัตรตัวนี้
เบลอ
<laughs> ใช่
เออ
พี่ก็รู้อยู่ว่าจุดจบของเรื่องนี้มันไม่ดีสักเรื่องเลย
กูว่ากูตายแน่นอน
<laughs> ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับนี่เอามาวางก่อน
อ่ะเออสวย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 
พี่ เอาเป็น Easter egg เล็ก airbrush มรณะขึ้นมา
ครับผม ผมแนะนำนะอาจารย์จุนจิโต้นะ
ครับ
อ่านวันละตอนพอ
จริง
อย่าไปดำดิ่งเยอะ
<laughs> วันนี้คือผมมานั่งดูพี่เนี่ยผมบอกเลยไม่สดใสแล้วสีหม่นเลยวันนี้
dark ไหม dark dark
dark dark ใช้ได้อยู่อ่ะ
ไป
อ่ะ
ประมาณนี้คร่าวๆครับ
เอ๊ะจบแล้ว
สำหรับ airbrush มรณะ
จบกันไปแล้ว
เหนื่อยไหมครับจากการดูมาราธอนของอาจารย์อิโต้จุนจิ
พี่อื่นๆว่ะ
ผมบอกจากใจแล้วพอผมดูเสร็จตอนวาดเนี่ยผมเข้าใจผมมีแวบนึงที่เป็นความรู้สึกของแกคือหน้าตามันต้องน่าเกลียดคือแค่ความคิดอ่ะ
เออ
ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วที่เราต้องวาดอะไรอย่างนี้
เออ
ผมเข้าใจอาจารย์แกอยู่วงการนี้มาหลายปีนี่แกจิตใจนี่กล้าแกร่งนะ
กล้าแก่งกล้าแก่ง
กล้าแกร่งอยู่
แล้วคิดว่าอาจารย์กลัวผีไหม
ผมว่าระดับนี้ไม่กลัวครับผมพูดจากใจเลยนะระดับนี้ผมว่าแกไม่น่าจะกลัวแล้ว
เออ อ่ะโดยรวมนะ
ครับ
ใครที่ชอบอาจารย์นะไปหาซื้อได้
ครับ
นะติดต่อสำนักพิมพ์ไปแล้วเดี๋ยวสำนักพิมพ์อ่ะเขาจะแนะนำร้านที่ราคาไม่แพงให้ เพราะว่าถ้าคุณซื้อใน
อ๋อ
Shopee เนี่ย
ครับ
ถ้าคุณไม่เช็คราคาดีๆนะ
ครับผม
กล่องเนี้ย ไม่ต่ำกว่า 7-8 พันนะ
โอ้โห
แค่กล่องเดียวนะ
ครับผม
บางร้านใน Shopee ขาย 12,000
อ๋อ
เออกล่องนี้คือฮิตนะ อืม
นี่คือเรียกว่ารวมแบบจบๆเลยกล่องเดียว
ใช่ส่วนที่เหลือเนี่ย
ครับ
พี่ได้ราคาตามปกหมดเลยตอนนี้จะบอกว่าวงการหนังสือบ้านเรานะมันตกต่ำเลย
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
อันนี้พูดให้ฟังเลยนะคือ
คือคนส่วนใหญ่อ่านอีบุ๊ก
ใช่แล้วมันแย่กว่านั้นคือเขาไม่ซื้อลิขสิทธิ์ด้วยเขาอ่านกันเลย
อ่า ใช่ใช่มาทำ
มันทำให้วงการตกต่ำสำนักพิมพ์รักพิมพ์เนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์มา
ครับ อืม
เขาเลยขายจำนวนจำกัด
ครับ
และขายราคาที่สูงขึ้นมานิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้ถัวเฉลี่ยคือ
อืม
ไม่ได้เน้นปริมาณเหมือนแต่ก่อนอ่ะ
เขาจะได้อยู่ได้ด้วย
ใช่คุณช่วยกันอุดหนุนน่ะหนังสือการ์ตูนมันจะราคาถูกลงถ้าเขาขายได้ปริมาณมาก
อืมผม
ตอนนี้มันกลายเป็นของสะสมที่แพงเวอร์ไปแล้วอันนี้ผมยังขาดอยู่นะ ขาดอยู่บางเล่ม
<laughs> ใครอยากจะปล่อยต่อก็ inbox เข้ามาในเพจได้สำหรับวันนี้ใครดูแล้วชอบอะไรมีความเห็นยังไงหรือชอบอาจารย์มานานแล้วมาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์ความรู้กันได้ว่าอาจารย์เป็นคนยังไงมีผลงานอะไรอีกนะ
ใช่ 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 ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมใครที่เก็บหนังสือแล้วรู้ว่าเพื่อนเก็บ
ครับผม อ่า
แท็กใน Facebook ไปให้เพื่อนดูซะ
แชร์กันแลกเปลี่ยนกันมาดูกันละได้ครับโอเค
รวมกลุ่มกันหน่อยรวมกลุ่มกันหน่อย
ครับของสะสมนะใครมีก็มาอวดกันได้โอเค
ใช่สำหรับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ